หลุมหนึ่งพาสี่นะครับสามร้อยแปดสิบห้าหลา มีน้ำขวาเหรอ นั่นแหละครับ แล้วต้องเล็งไปตรงไหนครับ เล็งหมุดเหลืองหมุดเหลืองที่อยู่กลางไฟเวย์เหรอครับ โอเคครับผม วันนี้เราอยู่ที่ สนามกบินทร์บุรีนะครับ สนามที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อืมบรรยากาศร่มรื่นนะครับ หมุดเหลืองนี่ระยะเท่าไหร่อะครับ ร้อยห้าสิบหน้ากรีนนะครับ ลูก โอ้โหพื้นแฟร์เวย์ดีมากครับนุ่มมากเลยนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนะฮะ หน้ากรีนก็ซ้ายขวาบ่อทราย อุปสรรคนะครับ บานขวาเจอน้ำ แน่นอน เดินมาก็ ห้าร้อยแปดสิบนี่ก็คือหน้ากรีนเหรอ นี่คือเดินมาจากด้านหลังกรีนนะครับ ข้างหลังก็จะสูงข้างหน้าก็จะต่ำนะครับ นี่คือบ่อทรายด้านซ้ายของกรีน น้ำอยู่ทางนู้น เมื่อกี้ตีมาก็ เจาะขวานิดหน่อย นี่ เมื่อกี้เหลือประมาณ กะตีมาสี่สิบหลาก็ได้แค่ตรงนั้นนะครับอันนี้ ก็จะมาหลุมสอง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดหลานะครับ อืม ไปกันหลุมสองพาห้าห้าร้อยแปดสิบเจ็ดหลา เอ่อมีน้ำไหมครับ
น้ำขวาค่ะ แต่มันระยะสอง ห้าสองหกถึงน้ำ
อ๋อสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบระยะมีน้ำอยู่ขวามือนะครับ มี โอ บี ไหมครับ อ่าซ้ายมี โอ บี พอไปเรื่อยๆมันจะด็อกเล็กขวานใช่ไหมครับโอเค อันนี้เราควรเล็งไหนครับ
เป็นถนนไม่งั้นก็เสาล่อฟ้าไกลๆ
อ๋อเล็งเสาลอยฟ้าไกลๆเห็นไหมครับคุณผู้ชมอยู่นู่นนะครับ เสาล่อฟ้า เล็งเสาล่อฟ้าแล้วนะครับโอเคไปกันหนึ่งสองห้าห้าโอ้โห เร อีกเท่าไหร่กันเนี่ยหลักอยู่ฝั่งตรงนี้ ไอ้นี่หมุดไม่ใช่ร้อยห้าสิบใช่ไหม ไม่นี่มันหมุดร้อยห้าสิบป่ะ อ่าแล้วทำไมอีกร้อยแปดสิบอ่ะเผื่อไว้แล้วใช่ไหม ตกซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วติดซ้ายมา โอเคหลุมสามนะครับหลุมสามพาสี่นะครับ index แปดนี่คืออะไรความความยากเหรอ
จ้ะความยาก
อ๋อสามร้อยหกสิบสองหลาโอเคครับเดี๋ยวนะซ้ายมากเป็นหินกับเป็นน้ำ
จ้ะเราตีไปเนี่ยค่ะ ขวาของเนี่ยไอ้หมุดเหลืองซ้ายได้นิดหน่อยค่ะ
หมุดเหลืองซ้ายได้นี่ไหนไหนหมุดเหลืองมันอยู่ตรงไหนนี่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงอะค่ะนั่นแหละ
อ๋อซ้ายของหมุดเหลืองใช่ไหม
แต่ซ้ายหมุดเหลืองได้นิดหน่อยเพราะว่ามันข้ามตรงนี้ก็ประมาณสองร้อย
ซ้ายก็ถ้า ถ้าซ้ายจัดก็จะมี
เป็นหิน
เป็นหินกับน้ำ
น้ำ
มี โอ บี ไหม
โอบีไม่มีค่ะ
ขวาไม่มี โอ บี เป็น dogleg ขวาใช่ไหมครับ
ซ้าย
dogleg ซ้ายอ๋องั้นต้องตีเปิดไปวางขวาสิ
นิดหน่อย
ครับ dogleg ซ้าย ธงขาวอ่ะเนี่ย กลาง
หลังค่ะ
ธงหลังเหรอสีขาวนี่คือธงหลัง
สีขาวตรงหลัง
อ๋อสีขาวธงหลังแล้วครับที่นี่อ่า
ใช่ค่ะแดงหน้าแต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนนิดหน่อย แดงหน้าเหลืองกลาง ร้อยสามห้าแต่มันเป็นธงหลังค่ะ
ธงหลัง ต้องตี อะไรหกเลยจ้ะ นี่ครับเกือบตกซ้ายซ้ายนะครับ เลยฮะกิระยะเนี่ยร้อยห้าสิบหลา ซ้ายบ่อย หน้ากว้างหลังแคบ หลุมสี่พาสี่ handicap scale สิบสี่ครับใช่ไหม index นี่คือ handicap scale
ใช่
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด dogleg ขวาครับ
ขวากันนะแต่เราลงไป เอาขวาเป็นซ้าย
ที่ออฟมี น้ำขวางอยู่หน่อยหนึ่งนี่นะครับ อืม
จะรีบไปมองลูก
มีนกนะครับ กี้ ตีออกมาขวาตรงนะครับ โน่นลูกอยู่หน้าซ้ายเก็บตกซ้ายเหมือนกัน เหลือประมาณ หมุดร้อยห้าสิบนะครับไปตรงนี้ก็มีต้นไม้ ขวางนะครับดังนั้น หมุดร้อยถึงหน้ากรีนนะครับ โอ้เมื่อกี้ต้นไม้ตกทรายไปแล้วนะครับ
จ้ะ
โอ้กรีนนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะนายแต่อันนี้แค่กิ่งนี้อยู่หน้าดีกว่า เพราะหลัง
อ๋อ
มันเป็นหลังเต่าตกก็ไม่อยู่
อ๋อ
วิ่ง ไปมีใจ
คือหยอดให้อยู่ข้างหน้าแล้วค่อยชิปเข้าไปดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ข้างหน้าดีกว่า
โอเคโอเคไม่จับไว้ นี่หลุมอะไรนะหลุมสี่เหรอ นี่นะครับซ้ายขวา โอ้กรีนเป็นร่องอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังสูงแต่เท จากขวามาซ้ายนะครับส่วนใหญ่เทจากขวามาซ้าย มีทรายดักข้างหน้าตรงนี้ ต้องขึ้นมาประมาณนี้ครับ ว่าตกซ้ายซ้าย ไปไหนเอ่ย โอ้นู่นเลยโอ้โหนั่นก็อ่อนนะครับ พาสามนะจ๊ะหลุมห้าพาสามร้อยหกสิบสองหลาโอเคไป พาสามร้อยหกสิบสองหลามีน้ำ มีช่องน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ขวางนิดหน่อย
แล้วก็ซ้ายซ้ายขวา
แต่มันมีแค่ซ้ายๆขวามันไม่มี
ขอให้ตรงอย่างเดียวเลยเป็นแล้วนะครับพาสาม มีทรายหลังด้วยนะครับ นี่ทรายขวานะครับผมผมตกลงมาแค่นี้ว่า มาตรงเลยแสดงว่าเรายืนเล็งผิดก็ได้นะครับ ยืนเล็งมาทางขวาธงตก ตกด้านขวาแล้วก็กลิ้งตกทราย โอเคระเบิดทราย ได้มาอยู่ระยะเท่านี้ ก็อยู่ประมาณ ว่าอย่างนี้ยากจังอะไรเงี้ย ใกล้ไปไม่ลงแน่เลยหลุมหกแล้วนะครับท่านผู้ชม พาห้าครับหลุมหกห้าร้อยสี่สิบสามหลาไปกันยาวๆ โอ้ หลุมหกแฟร์เวย์กว้างมากเลยนะครับ แคดดี้แนะนำให้เล็งขวาของทราย นั้นนะครับ หลุมอยู่ธงอยู่ตรงตรงตรงเลยป่ะหรือว่ามีเลี้ยวขวานิดหน่อย
เยอะเท่าไหร่แนวต้นไม้ใหญ่
แนวต้นไม้ใหญ่แล้วเราเล็งไหนขวาซ้าย
ตอนนี้ว่าเล็งขวาซ้าย
โอเคครับ
ที่จริงถูกเล็งมันก็เล็งต้นไม้ใหญ่
โอเค
เห็นจะบอกตำแหน่ง ซ้ายมันมีทราย
โอ้ครับ
ขวา
ขวาซ้ายต้องเล็งต้นไม้ใหญ่ไว้ใช่ไหม
ใช่
แฟร์เวย์กว้างมากเลยครับ นกลงมาหาอาหารเต็มไปหมดเลยครับช่วงนี้ดู เห็นไหม นกอะไรครับเนี่ย นกอะไรครับเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะ
นกเอี้ยง นกเอี้ยงเอี้ยงดำ
นกเอี้ยงดำนะครับ
จะมีเอี้ยงดำเอี้ยงแดงนกเอี้ยงนกเอี้ยงที่นี่เยอะ นกเอี้ยงก็เยอะ ตอนเย็นๆ
นี่นะครับถ้าเรามาซ้ายเนี่ยก็เจอทรายแบบนี้นะครับ
ก็เจอทรายเนี่ย ก็ดูให้เล็กเลย
ทรายดักเต็มไปหมดเลย น่าเห็นธงขาวไหมครับว้าว มาตรงนี้อ๋อไฟแวกว้างอยู่
นกหู
ที่ออฟจากตรงนู้นมาแล้วครับตีมา ก็ เลี้ยวขวามาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็แคดดี้แนะนำให้ตีไปซ้ายต้นไม้ใหญ่นะครับเพื่อเปิดพื้นที่ที่จะเข้าธง นะครับ เพราะตรงนั้นจริงๆแล้วข้างหน้าก็ยังมีน้ำขวางอยู่นิดหน่อยครับ นะครับมัน
ไปไปหาทราย
กรีนเป็นรูปหัวใจเลยนะครับ เนี่ยถ้าข้างหน้าก็ยังมีพื้นที่ตกอยู่นะครับ จะมาวางข้างหน้านี่ก็ได้แต่ว่าตรงนี้ก็จะแคบนิดนึง ตรงก่อนขึ้นกรีน นี่นะ ขวาก็ยังมีบ่อทรายอยู่อีกเหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ตรงขาวครับตรงนี้ยาก โอ้โหท้องฟ้าสวยอย่างนะครับแต่ว่าจะเป็นฝนมานะครับจากหลุมหกไปแล้วก็จะมีซุ้มขายอาหารนะครับ พักเหนื่อยกันสักหน่อยครับ มีขายอะไรเยอะแยะเลย ตึ๊ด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 
มันก็พอสมควร
น่าจะกินยากนะหลุมนี้
จ้ะ หลุมนี้มันจะเป็นที่กรีนแต่ซ้ายซ้ายขวาเหมือนกัน
หลุมเจ็ด โอเคแล้วทางวิ่งตรงๆเนี้ยแท่นขาวเลยครับเนี่ย อ๋อตรงๆเล็งไปตรงๆเดี๋ยวเบียดซ้ายนิดนึงนะครับเพราะขวาซ้ายเยอะ แต่บนกรีนน่าจะยากต้องทำสองออนให้ได้ครับมาครับ นี่ก็ เล็งขวานะครับเล็งขวาของธงขอบท็อปท็อป ก็รอเข้ามา นิดๆนะครับก็ไป ขวาของธงทะลุไปนิดนึงครับ ซ้ายซ้ายนี่ครับอยู่หน้าซ้ายซ้าย เลยด้านข้างขวามือตรงนี้นะครับ ก็ หน้ากรีนก็จะต่ำนะข้างบนกรีนก็จะสูงโหพัดลายหลุมเงินครับ ดูเราตีมาจากนู้นนะครับนี่คือซ้ายด้านซ้ายนะครับก็มีซ้ายขวานี่หน้ากรีน จะแคบๆข้างหลังก็จะกว้างนิดนึงมีซ้ายซ้าย นี่ครับหลุมเจ็ด ห้าสิบแปดหลา หลุมแปด พาสาม อืม โอเค นี่ครับ ขวาน้ำมีน้ำดักตรงกลางด้วยนะฮะเห็นมี ธงลงเตรียมนะครับ เอาแล้วนะครับหลุมแปดร้อยห้าสิบแปดหลานะครับมีน้ำขวางข้างหน้าระยะเท่าไหร่เนี่ยน้ำน้ำระยะเท่าไหร่
ถึงกรีนมันร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
แล้วน้ำที่ขวางระยะเท่าไหร่ ร้อยกว่า แต่ใครอย่าตีออกขวานะครับเป็นน้ำหมดเลย นี่สายซ้ายนะครับ นี่ทรายด้านหลังกรีน นะครับ ลูกมา คอยไปเลย ระยะอะไรตรงนี้นิดนึง นะครับตีด้วยเหล็กห้า โอ้ยาก โอเค ถ้าไปทางขวานั่น ลายเนินจะสูงนิดนึง เดินทางมาถึงหลุมเก้าแล้วนะครับ สามร้อยหกสิบเก้าหลา โอ้ เอาละหลุมเก้า เล็งไหนครับ
ซ้ายซ้ายขวานายเล็ง
ขอบซ้ายซ้าย เกือบตรง นกเต็มเลยครับ โอ้ มีทรายอยู่มีโอ้โหทรายดักเยอะมากเหมือนกันเลยนะหลุมนี้
ซ้ายมีซ้ายขวา มาลง
นี่ทรายขวามือ โอ้เกือบตกทรายเหมือนกันครับเนี่ย ทางขวากีนี่เป็น ทางขึ้นเนินนะฮะชิปเชิบอะไรขึ้นมาต้องให้ขึ้นนะครับมันจะมีเนิน อยู่ทางมุมซ้ายนะครับเป็นเนินสูงนะครับของ ธงนะครับ